พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 24 ของประเทศไทย พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นบุตรชายของพันโทพโยมจุลานนท์และนางอัมโพจุลานนท์เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2486 มีพี่น้อง 3 คน คือ อัมพร นภาลัย และนภาวดี สมรสกับพันเอกหญิง คุณหญิงจิรวดีจุลานนท์ มีบุตรชาย 3 คน คือ ร้อยตรีนนท์จุลานนท์ นายสันจุลานนท์ และนายจุนจุลานนท์ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้นิยมการเดินป่าชมธรรมชาติ เป็นประธานมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเป็นที่ปรึกษาของเยาวชนกลุ่มลักเขาใหญ่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 ในชื่อลุงแอด พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จบการศึกษาจากโรงเรียนเซนฟังซีซาเวียคอนแวนต์ โรงเรียนเซนกระเบียน และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ก่อนเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 12 โดยสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2508 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เริ่มรับราชการในยศร้อยตรีตั้งแต่พุทธศักราช 2508 จากนั้นจึงไปศึกษาต่อหลักสูตรเสนาธิการทหารบกที่สหรัฐอเมริกา และทำงานในหน่วยรบต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ในพุทธศักราช 2521 ถึง 2531 พลเอกสุรยุทธ์เป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ต่อมาในสมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งพลเอกสุรยุทธ์ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 พลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ทำการยึดอำนาจล้มรัฐบาลในระบอบทักษิณได้เป็นผลสำเร็จเมื่อคืนวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 และได้กราบบังคมทูลเสนอชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อให้พระมหากษัตริย์ลงนามพระปรมาภิไธยโดยภาพของความเป็นอดีตนายทหารที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ยอมรับ และที่สำคัญคือเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความสมานฉันท์ที่คณะปฏิรูปเห็นว่าเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองที่แตกแยกมากที่สุด